อ่า กดแล้วครับกดแล้วครับ ตาฆ่าตัวตายด้วยนะ อัด
พร้อมครับ ใคร test ครับใคร test
หนึ่งเพชรเทส
All right, let's move out.
โหดโหดใช้ได้ครับ
ครับผมครับ
Okay, let's go.
นัดสุดท้าย
เบ๊ะเลย ยิงตั้งนานไม่โดนหัว พี่อายุเท่าไหร่อ่ะพี่
สิบสิบห้าครับสิบห้า
เท่าไหร่สิบห้า
เอ้ยเดี๋ยวสิบห้าครับสิบห้าปีครับ เล่นเล่นไม่ขึ้นเลยเครียดมาเดี๋ยว
รับ ฮะอะไรมีเพื่อนสองบอก ฮะกาย
Okay, let's go.
เออใช่ จริงเหงามากเลยอะ
เล่นเล่นไม่ออกเลยตอนนี้
ครับ
ไปไปเครียดมาเดี๋ยวเล่นไม่ออกเลย
Okay, let's go.
โอ้ยอย่างแม่น
Okay, let's go.
อ่า อ่า
อาร์มให้มาห้านาที
แต่ผมไม่ได้บิว
เอา
Okay, let's go.
อ๋อโยมนี่ต้องไปแล้ว ไหน
โอ้ ไออาร์มโป รัว ปัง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 เลย
รอพี่เอาละ
ไอ้ยาโปไม่เห็นเลยเหรอ
ขนมไต้เป็นเรียกว่าแก
ระเบิด
ใครเท่เนี่ย
All right, let's move out.
เฮ้ยเราขอเทส บ้างใคร เนี่ย ซี ซี บี บี นี่ใคร แอล เค เหรอ แอล เค เหรอ ฮะ ซี บี ดี เอ เนี่ย C C B C D B A นี่ แอล เค เหรอ ที่เทสเสนาผ่านหรือว่าไม่ใช่คนละคนเหรอ ในท้องมาน้อย มึนเว้ย เร็วใครนี่พี่ตัวพี่
Okay, let's go.
การฆ่าตัวตาย อ่ะก็ได้
จริงดิไม่ต้องบุกไม่ต้องบุกไม่ต้องบุกอ่ะกลับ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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโตเว้ย โต
Blue team win.
เลย พี่พี่ครับพี่มาฝั่งนี้ครับพี่โยกมาฝั่งนี้ครับ หนึ่งเพชรหนึ่ง
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ถูกเหรอ พี่รับแคนผิดป่ะพี่
นายนาย
พี่รับแคนผิดเปล่า
อยู่ไหนวะ
ผมถาม <laughs> เอาพี่ผมเชิญละ